ครสั้นเรื่อง ไอรินไม่อยากมีน้อง แม่คะ แม่คะ หนูอยากได้ตุ๊กตาแคร์แบร์ ไอรินบ้านหนูก็มีตุ๊กตาเยอะแล้วนี่ หนูจะเอาอะไรอีก ก็หนูอยากได้อะหนูจะเอาแคร์แบร์ แม่หนูจะเอา หนูจะเอา หนูจะเอา ก็ได้ก็ได้แต่รอแม่ขึ้นไปทำผมก่อนนะ โอเค เฮ้ยเด็กสมัยนี้นี่ไม่มีความอดทนเอาซะเลย เออเราต้องรีบทำผมลูกเดี๋ยวจะพาลูกไปซื้อแคร์แบร์ โอเคทำผมเสร็จแล้ว ไปกันดี ไปลูก เดี๋ยวแม่จะพาไปซื้อ ลูกอย่าเอาแต่ใจอย่างนี้สิ ไปลูก เนี่ยดูตัวอย่างน้องเขาสิ แป๊บนึง ไปลูกเดี๋ยวแม่จะพาไปซื้อของเล่นแต่ห้ามเอาแต่ใจนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแม่จะ ซื้อขนมให้ลูกกินคนละสองชิ้นนะ ไปเล่นซ่อนแอบกันที่ไหนเนี่ย ออกมาเดี๋ยวนี้เลย น้องพี่ล่ะลูกเห็นไหม ผมเล่นอยู่ ไอรินอย่าเอาแต่ใจอย่างนี้ไม่งั้นแม่ไม่พาไปซื้อแคร์แบร์ เดี๋ยวแม่จะไปซื้อขนมให้ลูกกินคนละชิ้นก่อน เดี๋ยวตามแม่มาก่อน เดี๋ยวแม่จะไป ลุงเชิดนะ นั่งกันมาครบแล้วนะ แม่ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตก่อน เดี๋ยวเราแฟนกันอยู่แถวนี้นั่นแหละ จะลงมาได้แค่นี้ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ ขอซื้อข้าวปั้นสามอันค่ะ ลงมา ลงมาเลย ลงมาจากรถฉัน ลงมาให้หมด อย่าเอาแต่ใจอย่างนี้สิ อานี่เอาข้าวปั้นไป เอาไปอีก เอาไป ไอรีนมาให้แม่จับมือเดี๋ยวนี้เลย พอดด้วยอย่าดื้อ อย่าดื้อกับแม่เอาสิลูก เดี๋ยวแม่จะพาไปซื้อของเล่นแล้วเนี่ย เดี๋ยวแม่พาไป เนี่ยเดี๋ยวแม่จะพาไปนะ ไปลูกเดี๋ยวแม่จะพาไปซื้อของเล่น อย่าดื้อกันนะในรถอะ ไอรีนไม่เอาไม่ไปหยิกผมน้องอย่างนั้นสิลูก เดี๋ยวแม่ไม่ซื้อให้เลย เนี่ยร้านของเล่นร้านเนี้ยเขาบอกว่ามีตุ๊กตาแคร์แบร์ด้วยนะ พอดอยากได้อะไรไหมลูก ผมอยากได้ตุ๊กตาซุปเปอร์แมนครับ แม่จะซื้อให้แม่ซื้อให้สองตัว ก็หนูมีเยอะ แม่กำลังจะซื้อให้ไง แม่จะ ถ้างั้นไม่ต้องเอานะ ก็ได้แม่หนูจะเอา นี่ ลูกรู้ไหมเด็กเอาแต่ใจอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีใครรักแล้วนะ ไม่มีใครเอ็นดูแล้ว สมัยก่อนนะเด็กเอาแต่ใจบ้านแม่ มีแต่คนรัก มีแต่คนเอ็นดู แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว นี่ไงร้าน ขายของยี่สิบบาท ลงมาเดี๋ยวนี้ ฮอตมานี่มานี่เดี๋ยวนี้เลย แม่จะซื้อของเล่นให้เนี่ย อยากได้ตุ๊กตาซุปเปอร์แมนครับ โอเค เดี๋ยวแม่จะพาไปซื้อ ไอรีนไม่เอาอย่า อย่างนั้น ก็หนูหมั่นไส้น้องอะน้องได้ตั้งสองตัว ไม่มีการอิจฉากันลูก คนเราบางคนเขาก็เกิดมารวย บ้านเราก็เกิดมารวยนะลูก ลูกก็อย่าเห็นแก่ตัวสิ ลิฟต์ขึ้นยังไงอะ ขึ้นบันไดดีกว่า ร้านขายของเล่นก็มี ลูกออกมาให้หมดเลย แม่เข้ามาผิดเนี่ย ออกมากันให้หมดเลยตอนนี้ แม่เริ่มโกรธแล้วนะ ลูกไปเลยไป ขึ้นรถเลย โอเคค่ะแม่ ไปกันลูกเดี๋ยวแม่จะพาไปซื้อขนม ได้แม่ลูกบอกแม่ มานี่เลยลูกลงมา ลงมาเดี๋ยวนี้ ไม่ลงแม่จะไม่พาไปซื้อนะ มาลูกมาใครจะซื้ออะไรจำได้นะ นี่โซนตุ๊กตาแคร์แบร์ของไอริน อ่านี่ลูก ของเล่นเต็มไปหมดเลย นี่ไงตุ๊กตาซูเปอร์แมนอยู่เนี่ย ไอรินไปไหนอีก ไอริน แม่หนูไม่อยากได้แคร์แบร์แล้วหนูจะเอา จักรยาน แล้วก็จะเอากีตาร์ไม่ได้แม่ไม่ให้ ทำไมหนูไม่เอาแล้วนะ ไม่เอาก็แล้วแต่แม่ซื้อให้แค่อย่างเดียว น้องหยิบอะไรก็ได้มาสองอย่าง โหแม่ใจร้าย ถ้าแม่ใจร้ายแม่ก็จะทิ้งไว้นี่เนี่ยแหละ อันนี้สรุปจะเอากันไหมเนี่ยตุ๊กตาแคร์แบร์ เอาก็เอา อันนี้หยิบเลยไอรินแล้วไปจ่ายตังค์ เนี่ยมีขนมมีอะไรเต็มเลย ไม่เอาอ่ะไม่เอาค่ะหนูจะเอานี้ แคชเชียร์ไปไหนเอ่ย ไอรินมาคิดตังค์ เอาตุ๊กตาซูเปอร์แมนกับ เอ่ออันนี้นะคะ โอเคครับทั้งหมดสองร้อยบาทครับ โอเคค่ะนี่ค่ะเงิน ขอบคุณที่ใช้บริการ ไปลูกเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้ว เนี่ยตอนนี้ก็กลางวันแล้วเดี๋ยวจะ ต้องไอ้นี่อีกแม่จะต้องไปเคลียร์งานอีก แม่แต่ว่าหนูจะเอาตึกอันนั้น ไม่ได้ ถ้าในเมื่อหนูไม่อยากได้แคร์แบร์แม่จะหยิบแคร์แบร์ไปแจ วันนะลูก ไม่เอา หนูจะเอาตุ๊กตา ตึกนั่น แค่ตึกง่ายๆเองลูกจะเอาไปทำอะไรอะ ทำไมล่ะลูก ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะแม่สอบได้ที่หนึ่งแม่จะเอาให้ทุกอย่าง แต่หนูไม่ต้องมีแต่แม่ไม่ให้ ถ้าในเมื่อหนูยังสอบไม่ได้ที่หนึ่ง ลงมาเดี๋ยวนี้ ไม่งอแง โอ้ยอะไรวะ ลูกไปเล่นรถเขาอีกทำไม ไม่งั้นแม่จะไม่ให้นะแค่แบร์เนี่ย ไม่เอาหนูจะเอาตึก หนูจะเอาตึก ลงมาเดี๋ยวนี้ ไว้ลงก็ลง แม่ครับปล่อยให้พี่สาวผมอยู่อย่างนั้นแหละ ไปกันเถอะ พี่ชาย วันนี้นอนนอกบ้าน วันนี้นอน วันนี้ไอรินต้องนอนนอกบ้าน แม่จะเอาน้องไปนอนด้วย ไม่เอา หนูจะนอนในบ้าน เนี่ยนะ เมื่อกี้เล่นเกียร์รถพังหมดเลย นอนนอกบ้านนั่นแหละดีแล้ว ลูกวันนี้กินอะไรดีจ๊ะ หนูอยากกินข้าวไข่เจียว อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่จนกว่าตอนกลางคืนเดี๋ยวแม่จะออกไปรับ ไปนั่งก่อนไปลูกไป โอเค ไปรับอยู่ตรงนี้นะลูก เดี๋ยวแม่จะไปทำกับข้าว อืม ข้าวหุงข้าวหุงข้าว ต้มน้ำชาย ทำเสร็จแล้ว กินข้าวกันลูก ปอกเดี๋ยวแม่ปอกส้มให้กินหน่อย แม่หนูจะเข้าบ้าน ไม่ต้องเข้า ถ้าเข้า ถ้าเข้าเองได้ก็เข้าเลย มานี่เลย นี่เห็นไหมมันต้องลำบากแม่ไปตามเลย เนี่ย เด็กไม่ดีก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละลูก ไม่ต้องกินนะข้าวอ่ะ แม่จะกินให้น้อง ก็ได้ค่ะ ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการที่เป็นเด็กไม่ดีจะไม่มีใครรักเลย